ปอร์โต้ลุยจริง เปิดตัวนักเตะกลางสนามแบบไม่มีสัญญา
ดูผลบอลและวิเคราะห์บอลล่าสุดดูได้ที่เว็บไซต์บ้าน.ฟุตบอล
ก่อนเกมอุ่นเครื่องกับแอตเลติโกมาดริดไม่กี่นาที FC ปอร์โต้สร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการเปิดตัวลุคเดอยอง เป็นกองหน้าคนใหม่หมายเลข 26 ของทีม กองหน้าวัย 24 ปีจาก PSV ซึ่งเขายิงไป 18 ประตูจาก 47 นัดเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ส่วนปีก่อนหน้านั้นเขาคว้าดาวซัลโวร่วมของเอเรดิวิซีที่ 29 ประตูเท่ากับนักเตะของเบนฟิก้า เดยองเป็นอดีตกัปตันของ PSV และคว้าแชมป์ลีกดัตช์ 2 ปีติดต่อกันก่อนหมดสัญญาและกลายเป็นแข้งฟรีเอเย่นต์ในซัมเมอร์นี้ แม้จะมีข่าวเชื่อมโยงกับทีมจากซาอุและฟิออเรนติน่า แต่เขาเลือกเซ็นกับปอร์โต้ซึ่งปัจจุบันคุมทีมโดยฟรานเชสโก ฟาริโอลีอดีตกุนซืออาแจ็กซ์การมาของเดยองเพิ่มการแข่งขันในแดนหน้าให้กับทีม โดยเฉพาะตำแหน่งที่ตอนนี้มีซามูกองหน้าดาวรุ่งจากสเปน และเดนิซกลูชาวตุรกี เส้นทางค้าแข้งของเดยองผ่านหลายทีมดังทั้งทเวนเต้ กักบัก นิวคาสเซิล เซบียา บาร์เซโลนา และแน่นอน PSV เขาเคยคว้าแชมป์ลีกดัตช์มาแล้ว 6 ครั้ง และแชมป์ยูโรปาลีกกับเซบียา ส่วนกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์เขาลงเล่นมาแล้ว 39 นัดลุยยูโร 2 ครั้ง และฟุตบอลโลก 2022 มาแล้วเรียบร้อย นี่คือกองหน้ามากประสบการณ์ที่น่าจับตาว่าจะยกระดับเกมรุกของปอร์โต้ได้แค่ไหนในฤดูกาลนี้